คุณผู้ชมคะตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้มีแกนนำที่ขึ้นเวทีปราศัยที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถูกจับถูกควบคุมตัวไปทั้งหมด 9 คนนะคะบางคนถูกจับบริเวณที่พักจากสถานที่ราชการบางคนถูกจับต่อหน้าลูกและภรรยาแต่จนถึงขณะนี้ทั้ง 9 คนได้รับการปล่อยตัวแล้วนะคะ
นายอานนท์นำพาทนายความถูกจับเมื่อวานนี้ที่ด้านหน้าศาลอาญารัชดาจากนั้นถูกส่งตัวไปที่สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม เขาถูกแจ้งข้อกล่าวหายุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 และข้อหาอื่นจากการปราศัยทางการเมืองเมื่อ 3 สิงหาคมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตำรวจระบุพฤติกรรมนายอานนท์ใช้ Facebook โพสต์ข้อความชักชวนให้ประชาชนมาชุมนุมและโพสต์ข้อความแถลงการกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตยและกลุ่มม.เกษตรซึ่งเป็นข้อความต่อต้านสถาบัน ขณะที่นางสุวรรณาตาเหล็กแกนนำกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตย นายกรกฎแสงเย็นพันธ์แกนนำกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยรวมทั้งนายบารมีชัยรัตน์เลขาธิการสมัชชาคนจนผู้ที่เข้าร่วมปราศัยและร่วมชุมนุมกับกลุ่มเยาวชนปลดแอก เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมถูกจับและนำตัวไปที่สถานีตำรวจนครบาลสำราญราชจากนั้นมีกลุ่มผู้สนับสนุนติดตามไปให้กำลังใจหลังผู้ต้องหาทั้งหมดถูกตำรวจคัดค้านการประกันตัว ขณะที่ช่วงเช้าวันนี้ภรรยาของนายเดชาธรบำรุงเมืองแรปเปอร์นักร้องเพลงประเทศกูมีโพสต์เฟซบุ๊กขณะตำรวจนำหมายศาลเข้าจับนายเดชาธรต่อหน้าลูกสาวที่หน้าหมู่บ้านในจังหวัดสมุทรปราการก่อนนำตัวไปสอบปากคำและแจ้งข้อหาที่สถานีตำรวจนครบาลสำราญราช จากนั้นตำรวจไปควบคุมตัวนายทศพรสินสมบูรณ์นายธานีสะสมจากบ้านพักรวมทั้งนายณัฐวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์และนายธนายุทธณอยุธยามาสอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจนครบาลสำราญราชก่อนส่งตัวทั้งหมดไปยื่นขออำนาจศาลฝากขังท้ายคำร้องตำรวจคัดค้านการประกันตัว ทำให้บรรยากาศที่ศาลอาญาตลอดทั้งวันมีกลุ่มผู้สนับสนุนไปให้กำลังใจและรอฟังคำสั่งศาลว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่ และช่วงเย็นที่ผ่านมาศาลอนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้ง 9 คนประกอบด้วยนายอานนท์นำพานายบารมีชัยรัตน์นางสุวรรณาตาเหล็กนายกรกฎแสงเย็นพันธ์นายเดชาธรบำรุงเมืองนายทศพรสินสมบูรณ์นายธานีสะสมนายณัฐวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์และนายธนายุทธณอยุธยามีประกันในวงเงินคนละ 100,000 บาทโดยไม่ต้องมีหลักประกันแต่มีเงื่อนไขห้ามกระทำการใดๆในลักษณะเดียวกับการกระทำที่ถูกกล่าวหาในคดีนี้อีกมิฉะนั้นถือว่าผิดสัญญาประกัน นายเดชาธรบำรุงเมืองหรือฮอกกี้ศิลปินที่ร่วมร้องเพลงประเทศกูมีกล่าวขอบคุณหลังศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวพร้อมยืนยันจะเคลื่อนไหวโดยร้องเพลงแรปตามเวทีต่างๆเพราะเชื่อว่าเพลงสามารถสื่อถึงความคิดได้และเพลงประเทศกูมีไม่ผิดกฎหมาย นายอานนท์นำพาทนายความยืนยันเดินหน้าปราศัยต่อในกรอบที่วางไว้พร้อมย้ำแนวทางเคลื่อนไหวของตัวเองว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ตามกรอบของรัฐธรรมนูญและไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย